กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง นั่งลง กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาขางให้กระจายไขให้กระจ่างเกี่ยวกับคำว่ายาง SC ของ Pirelli มันคืออะไรและย่อมาจากอะไร เดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามนี้กันครับ ก่อนอื่นต้องท้าความถึงการแข่งขัน World Superbike หรือ ดับเบิลยู เอส บี เค ก่อนนะครับ ซึ่งการแข่งขันของ ดับเบิลยู เอส บี เค เนี่ยบอกไว้ว่าตามกฎขออนุญาตอ่านนะฮะ ตามกฎเขาจะบอกไว้ว่าต้องเป็นรถ production ที่มีวางจำหน่ายในโชว์รูมทั่วโลก และมียอดขายไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย คันทั่วโลก มีราคาไม่เกิน สี่หมื่น ยูโร หรือ หนึ่งล้านสี่แสน บาทสำหรับรุ่น หนึ่งพัน ซีซี ซึ่งข้อมูลตรงนี้จะแตกต่างจากรถ prototype อย่าง MotoGP นะฮะ คือรถ MotoGP เนี่ยขออนุญาตใช้เสียงธรรมดารถ MotoGP เนี่ยจะมีแค่ไม่กี่คันในโลก แล้วก็จะมีแค่ไม่กี่คนในโลกที่ได้ที่ได้ขี่ แต่ว่ารถ ดับเบิลยู เอส บี เค มีขายทั่วโลก ถ้ามีเงินก็สามารถซื้อได้นะ อย่างที่เคยอธิบายกันไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ ถ้าสงสัยก็กลับไปดูได้นะฮะ และด้วยเหตุผลนี้ Pirelli จึงเข้ามาเป็น main sponsor เพราะว่ารถที่ใช้ในการแข่งขัน ดับเบิลยู เอส บี เค คือรถที่มีใช้อยู่จริงบนถนน และยางที่เรานำไปสปอนเซอร์เนี่ยก็จะเป็นยางที่สามารถนำมาใช้จริงบนถนนได้นะครับเหมือนกันมันคือ production มันคือรถ production แล้วก็มันก็คือยาง production ต้นกำเนิดของคำว่า SC นะครับ SC ของ Pirelli ย่อมาจากคำว่า Special Compound นะครับซึ่ง Special Compound เนี่ยแปลว่าเนื้อยางสูตรพิเศษนะครับ SC ของ Pirelli ไม่ได้แปลว่า Scooter SC ของ Pirelli คือ Special Compound แค่นั้นเองนะครับ SC เนี่ยจะเป็นรหัสต่อท้ายในตัวยาง สอง ตัวนี้นะครับคือ หนึ่ง เลยคือ Diablo Superbike หรือยาง slick นะครับซึ่ง SC เนี่ยจะมีตั้งแต่ SCX ตอนนี้เป็น SC ใหม่ล่าสุดนะครับหรือ compound ใหม่ล่าสุดจะเป็น SCX แล้วก็จะมี ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เรียงกันไปนะครับขึ้นอยู่กับการใช้งาน แล้วก็ส่วนตัวยางลายสายฟ้าก็จะมีสายฟ้าที่เขาเรียกว่าสายฟ้า SC นะครับก็คือ Super Corsa SC ก็จะมีเนื้อ compound ให้เลือกประมาณนี้นะครับทีนี้ถ้าจะให้ผมอธิบายว่าแต่ละ SC คืออะไรอาจจะยาวไปนิดหนึ่งสำหรับคลิปนี้นะครับแต่คลิปนี้เราจะอธิบายว่า SC คืออะไรแค่นั้นพอนะครับซึ่งทั้ง สอง ตัวนี้ทั้ง Diablo Superbike แล้วก็ Diablo Super Corsa SC เนี่ยจะเป็นยางที่ใช้งานในการแข่งขันเป็นหลักนะครับเป็นยางสำหรับขี่ในสนามมันก็เลยมีเนื้อยางให้เลือกหลายแบบ ให้มันเหมาะกับการแข่งขันหลายรูปแบบพื้นสนามหลายรูปแบบอะไรแบบนี้นะครับทีนี้มันก็เลยติดปากมาว่าเฮ้ยยาง SC หนึบ SC หนึบเพราะมันคือยางสนามแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ถ้าสืบเนื่องจากที่ว่า Pirelli เนี่ยจะใช้เนื้อยางตัวเนี้ยไปประกอบกับยางอื่นๆในในตระกูลของ Diablo นะครับก็คือว่าอย่าง Diablo Super Corsa SP นะครับยางสายฟ้า SP ที่เป็นยางสเปคถนนเนี่ยก็จะมีเนื้อยาง เอส ซี สอง อยู่ด้านข้างของยางหลังนะครับแล้วก็ลงมาอีกก็จะเป็น Diablo Rosso Corsa สอง นะครับ Rosso Corsa สอง ก็จะมีเนื้อยาง เอส ซี สาม
อยู่ด้านข้างของยางหลังเหมือนกันนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งสำหรับยางรถเล็กก็มีเหมือนกัน ยางรถเล็กก็จะเป็น Diablo Rosso Corsa ทู Underbone นะครับ ก็ลายยางก็จะเหมือนรุ่นเมื่อกี้ แต่ว่าจะปรับไซส์ให้ลงมาสำหรับรถพวกอ่า Exciter Wave อะไรพวกนี้นะครับ เป็นไซส์รถเล็ก แต่ว่าเนื้อยาง Diablo Rosso Corsa ทู Underbone เนี่ยจะเป็น เอส ซี ทู หรือว่า เอส ซี สอง ทั้งเส้น อีกตัวหนึ่งตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเอาเข้ามานะครับ ก็คือตัว Diablo Rosso Scooter SC นะครับ Rosso Scooter Special Compound ซึ่งจะใช้เนื้อยาง เอส ซี สอง ทั้งเส้นเหมือนกัน จะสังเกตได้ว่าเนื้อยางเนี่ยจะใช้ไม่ เอส ซี สอง ก็ เอส ซี สาม นะครับ เพราะว่ามันเป็นเนื้อยางที่สามารถใช้งานบนชีวิตประจำวันได้ แล้วก็เป็นยางที่แบบทนทานนิดหนึ่ง คุณเลือกใช้ยางตัวนี้ หรือยางกลุ่มพวกนี้มั่นใจได้เลยว่าเกาะถนนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เป็นยางที่ออกแบบเพื่อการเข้าโค้งโดยเฉพาะนะครับ ไม่ใช่ยางที่ออกแบบเพื่ออายุการใช้งานหมายถึงตรงบริเวณที่มีเนื้อยางนั้นนะ สรุปเลยนะครับคำว่า SC ของยาง Pirelli ย่อมาจาก Special Compound หรือแปลว่าเนื้อยางสูตรพิเศษนะครับ ซึ่งถ้ายางที่คุณใช้อยู่มีส่วนประกอบของยาง SC เฉพาะ Pirelli นะที่ที่หมายถึง คือถ้ามี SC อยู่แล้วเนี่ยมั่นใจได้เลยว่ามันเป็นยางที่ออกแบบสำหรับการเข้าโค้งความเร็วสูงแน่นอนนะครับว่าเกาะถนนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน
สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเราด้วยคลิปต่อไปขึ้นมาใหม่จะได้ชมได้ทันทีก่อนจะแจกกันในวันนี้ผมมีสุภาษิตมาฝาก สี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์คือเด็กแว้น
เออ